อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้พบปะกับเครือข่ายบินหลาหาข่าวแล้วก็อปมชสงขลาค่ะพร้อมกับมีการมอบวิทยุสื่อสารนะคะเพื่อเป็นการเสริมพลังการสื่อสารในระดับชุมชนด้วยค่ะ ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะนางสุฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นำคณะผู้บริหารลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสงขลาเพื่อที่จะพบปะเครือข่ายบินหลาหาข่าวแล้วก็เครือข่ายอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนหรือว่าอปมชค่ะเพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจแล้วก็เสริมสร้างความร่วมมือด้านการประชาสัมพันธ์ในระดับพื้นที่โดยมีนางจันยาอัมหิรันที่ปรึกษาอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นางมุจรินทองนวลผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่หกนางสุนิสารามแก้วประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาในฐานะผู้แทนประชาสัมพันธ์จังหวัดภาคหกค่ะนายจรัสบำรุงเสนาผู้ช่วยเลขาธิการสอบต.กรมประชาสัมพันธ์และนางสุดารัตน์จันเสนะผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์มาเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
ซึ่งอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะครับก็ได้กล่าวแสดงความชื่นชมถึงความเข้มแข็งของเครือข่ายอปมช ที่ปัจจุบันมีสมาชิกกระจายอยู่ทั่วประเทศกว่า สองพัน คน พร้อมที่จะเผยแพร่แนวทางการขยายเครือข่ายไปสู่กลุ่มเด็กและก็เยาวชน เป็นการเปิดโอกาสให้ได้เรียนรู้และก็ซึมซับภูมิปัญญาท้องถิ่นจากชุมชน โดยจะมีการขับเคลื่อนผ่านโครงการที่ร่วมกันกับปราชญ์ชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งกรมประชาสัมพันธ์เองก็คือกลไกในการสื่อสารของทุกกระทรวง มีหน้าที่ในการที่จะเป็นสื่อกลาง ในการนำข้อมูลจากภาครัฐไปสู่ประชาชนอย่างถูกต้อง และก็เข้าถึงง่าย ยุคนี้นะครับก็ไม่ได้สื่อสารผ่านแค่ทางด้านโทรทัศน์หรือว่าวิทยุเท่านั้น แต่จะมีแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ทันสมัย สามารถที่จะรับฟังนะครับทางวิทยุผ่านมือถือ เห็นหน้าผู้จัดรายการแบบเรียลไทม์ทุกพื้นที่ที่มีสัญญาณก็สามารถที่จะเชื่อมต่อข้อมูลข่าวสารได้ทันทีครับ
และในโอกาสนี้ค่ะทางอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้มีการมอบเครื่องวิทยุนะคะจำนวนสิบเครื่องค่ะให้กับตัวแทนเครือข่ายในพื้นที่เพื่อใช้เป็นช่องทางในการติดต่อข้อมูลข่าวสารจากกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็เป็นสื่อกลางในการสื่อสารกับชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะทั้งนี้เครือข่ายบินหลาหาข่าวแล้วก็อปมชค่ะถือว่าเป็นกลไกสำคัญในการที่จะสื่อสารข้อมูลข่าวสารของภาครัฐไปสู่ประชาชนในพื้นที่ได้อย่างทั่วถึงแล้วก็ทันเหตุการณ์ภายใต้การสนับสนุนของกรมประชาสัมพันธ์และก็หน่วยงานในสังกัดค่ะ